ถ้าเกิดว่าช่วยกันรณรงค์ในแง่ของการบ่มเพาะในแง่ของวัฒนธรรมเข้าไปสู่ผู้ที่ปฏิบัติไม่ได้ เรื่องของในแง่ของการข้อบังคับแล้วก็ข้อปฏิบัติ ท่านผอ.พรหมินทร์มองว่ากฎหมายของเราณเวลานี้เนี่ย มันเข้มงวดพอหรือเปล่าคะที่จะบังคับกับผู้ปฏิบัติให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้
ครับ จริงๆแล้วกฎหมายของไทยนี่ถือว่าเยอะ นะเยอะนะ เท่าที่ผมอ่านนี่ ตัวพระราชบัญญัติ สามสี่ ฉบับที่เราใช้กันอยู่เนี่ยตั้งแต่พรบจราจรทางบกปี สองห้าสองสอง นะพรบรถยนต์พรบทางหลวงนะก็ มีความสัมพันธ์และมีความมีข้อมูลหรือว่ามีมาตราที่บังคับให้เราปฏิบัติเนี่ยครบถ้วน
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยทั่วโลกเขาก็ใช้กัน อาจารย์หมอยงยุทธขจรธรรมนะทำมาวิจัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็มานำเสนอข้อมูลนี้ให้กับผมตอนที่เปิดสุดเครือข่ายลดอุบัติเหตุใหม่ๆท่านก็บอกว่าถ้าจะแก้ปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนะ การบังคับใช้กฎหมายถือว่ามีความสำคัญที่สุด ลงทุนน้อยสุดอันนี้คือนี่คือคือข้อมูลจากงานวิจัยทั่วโลกเลย นะ การรณรงค์ ท่านก็พูดเหมือนกันนะ ได้ผลน้อยสุดใช้เงินเยอะสุดและใช้เวลานาน อันนี้ก็ทุกคนก็ตกใจแล้วเอ๊ะจะทำยังไงปีสี่หกนะฮะน้องสื่อมวลชนครับปรากฏว่าเราก็มานั่งวิเคราะห์ดูเอ๊ะประเทศนั้นเขาใช้กฎหมายเขาเด็ดขาดนะอย่างมาเลเซียเนี่ยชัดเจนข้ามไปปุ๊บถ้าใครไม่สวมเป็นไงฮะ
ค่ะ
โอ้โหโดนเลยโดนหนักเลยนะแค่ใบอนุญาตขับขี่มาเลเซียเนี่ยต้องสอบใช้เวลาอย่างน้อยหกเดือนนะ
อืม
เวลาเขาได้ใบขับขี่ดีเนี่ยโอ้โหเขาฉลองกันเป็นครอบครัวเลยนะเขาบอกว่าดีใจมากดีกว่ารับปริญญานะแต่ทีนี้ พอกลับมาดูประเทศไทย การบังคับใช้กฎหมายแต่ละเรื่อง ของเราเนี่ยมีข้อจำกัดไปหมดเลยเอาเริ่มตั้งแต่ตำรวจก่อนเจ้าพนักงาน ความรู้ความเข้าใจด้านกฎคือเขาจะบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนนะแต่ความรู้ความเข้าใจกับผู้บังคับใช้กฎหมายยังเป็นปัญหาอยู่นะ ไอ้มาตรานี้เป็นยังไง
ค่ะ
บังคับได้ยังไงกี่โมงกี่ยามที่ไหนบ้างนะเพราะนั้นเราก็จะมีข่าวแปลกๆอ่ะบ้านเราได้ยินข่าวไหมครับ ซุ่มจับบริเวณทางโค้งเงี้ย อันนี้มันหลักวิชาการมันไม่ให้เลยนะไอ้นี่มันอันตรายสุดๆเนี่ย
อืม
นะโจรมุมตึกอย่างเงี้ยเนี่ยฉายาที่สื่อมวลชนเราตั้งให้ใช่ไหมโจรมุมตึก อยู่มุมตึกยังทำอยู่อ่ะนั่นแปลว่านะเราแทนที่เราจะบังคับใช้กฎหมายอย่างถูกต้องนะมันมีความเสี่ยงจากการบังคับใช้กฎหมายเกิดขึ้นอีกนะหลายคนได้ยินข่าวเนี่ยปกปิดก็มีนะสื่อเราก็ช่วยปกปิดด้วย นะเกิดการไล่กวดขันนะเด็กวัยรุ่นนะเด็กวัยรุ่นขับรถซิ่งหนีตำรวจนะชนเสาไฟฟ้าตายคาที่ ผมได้รับแจ้งมานะมีคนมาฟ้องนะญาติมาฟ้องเลย นี่แปลว่าไงฮะแปลว่าบ้านบ้านเรามีปัญหาแต่การบังคับใช้กฎหมายเลยมาดูกำลังคนอีกนะผมเองก็ทำงานกับศูนย์วิชาการ เจ้าที่ตำรวจถูกวางตัวไว้ให้ดูแลเรื่องงานจราจรถือว่าน้อยมาก เราก็กลับไปทบทวนใหม่ว่าเอ๊ะระบทบาทตำรวจเนี่ยเป็นยังไง ปรากฏว่าเข้าไปทำงานกับสตชนะฮะ เขาบอกว่า บทบาทของตำรวจเรื่องการดูแลเรื่องถนนปลอดภัยเนี่ยมันเป็นมีแค่ร้อยละสิบ ไม่ใช่บทบาทหลัก เขาบอกบทบาทหลักของเขาคือการป้องกันอาชญากรรม
ค่ะ อ๋อ
นะ
ทางสตชบอกมาแบบนี้
แบบนี้เลยฮะ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ในในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกงี้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ถามว่าเอ้าแล้วปีหนึ่งอาชญากรรมตายเท่าไหร่ เขาบอกประมาณ สี่พัน ตายจากจากอาชญากรรมประมาณ สี่พัน
ค่ะ
แต่ตายจากอุบัติเหตุเป็นไงฮะ เมื่อวานท่านสถิติท่านล้ำเลยไปแล้วนะ <laughs> ที่ผมพูดเมื่อกี้บอกว่า <laughs> เลยไปแล้วแค่วันเดียวเลยไปแล้วนะสามสิบห้า สามสิบเจ็ดแล้วเห็นไหม ซึ่งมันมันสูงมาก เพราะฉะนั้นพอมาดูโครงสร้างตำรวจเนี่ยเราก็ตกใจใหญ่เลย หนึ่งคนไม่ยังขาดทักษะวิธีการทำงานสองนโยบายกำลังคนก็ไม่พอสามไปดูเครื่องมือ เครื่องมือนี่ตลกใหญ่เลยนะอันนี้ผมก็ฟ้องศูนย์ถนนมาหลายครั้งแล้วนะล่าสุดก็กำลังจะจัดซื้อ ตำรวจต้องการเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์
ค่ะ
ปรากฏว่าผมก็ไปเช็คว่าแล้วมีกี่เครื่อง ไล่ดูอยู่ที่ไหนบ้าง โน่นไปอยู่ที่ปภ <laughs> บางจังหวัดอยู่ที่ปภนะตรวจวัดแอลกอฮอล์เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายซื้อ บางจังหวัดอยู่ที่ขนส่ง อ้าวผมว่าตำรวจทำไมไม่ซื้อเอง บอกไม่มีตังค์
อ๋อ
นะซ้ำร้ายไปกว่านั้นพอเอามากองตรวจดู ไม่มีเงินซื้อหลอด
ค่ะ
โอ้น่าสมเพชมากเลย <laughs> สงสารมากเลยครับท่าน คือคือเครื่องตัวแอลกอฮอล์นี่มันต้องมีหลอดนะฮะมีหลอดเพื่อเสียบให้เป่าเนี่ย ปรากฏว่ามีแต่เครื่องหลอดหมด โอ้โหนี่ประเทศไทยเหรอฮะ อย่างอื่นเราซื้อได้หมดนะ นี่ซื้อฮอลำกี่พันล้านก็ไม่รู้ได้นะอันนี้เราก็จะทำฝัดเวย์อีกสอง สองจุดสองล้านนะล้านล้าน แต่ว่าเครื่องตัวแอลกอฮอล์เนี่ยตกค่าเฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่น ถึงประมาณแสนกว่าๆเนี่ยซื้อไม่ได้ ร้ายไปนั้นอีก มีเครื่องนะผมไปตรวจดูไปเห็นตำรวจเอามาฟ้อง มันมีอยู่ห้าเครื่องก็จริงพี่เส้นมันนะชื่อมันนะมีอยู่ห้าเครื่อง
ค่ะ
แต่ใช้ได้เครื่องเดียว ที่เหลือพังหมด ใช้งานไม่ได้เก่าแล้ว ผมบอกโอ้อย่างนี้เหรอคนที่จะถูกมอบหมายให้เป็นภารกิจหลักของประเทศ แล้วการบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยเลย ไปแบบกระท่อนกระแท่น ท้ายสุด ยิ่งร้ายไปกว่านั้นเวลาตรวจจับ คนในทั้งประเทศชื่นชมไหมฮะ เวลาตำรวจตั้งด่านนี่ ชาวบ้านชอบไหมฮะ พอไม่ชอบเสร็จ ก็ด่าถูกไหมฮะ ด่าเสร็จไปฟ้องใครครับ ฟ้องสื่อสื่อช่วยใครฮะช่วยใคร ช่วยประชาชน ซัดเลยเพราะว่าสื่อก็มีฐานข้อมูลอยู่อยู่นิดนิดหนึ่งแล้วเบื่อเหมือนกัน <laughs> เขากล่าวว่ามันพลาดเมื่อไหร่ก็จะยำเลย ทำให้การบังคับใช้กฎหมายประเทศไทยเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะลำบาก
ค่ะ
อันนี้คือด้วยโครงสร้างนะ ด้วยวัฒนธรรมอีก บ้านเราเป็นระบบอุปถัมภ์ นะ ในต่างประเทศดาราเอ่ยลูกสาวประธานาธิบดีเอ่ย เมาแล้วขับเคยได้ยินข่าวไหม ถูกจับไหม
ค่ะ
ถูกจับนะดารา อย่างแฮร์รี่คลินตันใช่ไหมเป็นดาราใหญ่ของอเมริกา จับ ติดคุกเลยนะ ร้องห่มร้องไห้แต่บ้านเรา ระบบอุปถัมภ์นี่มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะ บนทางด่วนเราเขียนป้ายว่าความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามพี่น้องสื่อมวลชนนิดหนึ่งท่านวิ่งกันเท่าไหร่
อันนี้สื่อมวลชนอาจจะต้องรีบไปทำข่าว
รีบไปทำข่าวข้ออ้างเรามีนะ
อืม
เออแล้วมีคนบางกลุ่ม ยิ่งหนักกว่านั้นอีกเปิดไฟวับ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 นะ วิ่งอยู่ที่ประมาณสองต่อชั่วโมง แล้วแบบนี้ถ้าเกิดเหตุล่ะ กฎหมายไม่เคยยกเว้นไว้เลยนะ
ค่ะ
เพราะนั้นไม่แปลกครับที่บ้านเรามีเรื่องปีนจากทางด่วนตกลงมากระแทกข้างล่างนะ บางคนบอกหลับในบางคนก็บอกว่าไม่ทำที่กั้นไว้ให้นี่นะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นบ้านเราแก้ไขดีมากฮะ มีคนเสนอบอกว่าให้ทำสลิงดิสลิงลวดสลิงรอรับไว้ เวลาใครปีนทางด่วนตกลงมาได้มาแขวนตรงนี้จะได้รอดตาย นี่วิธีคิดน่ารักมากเลยนะ <laughs> มันมันเป็นอะไรกันแน่ผมบอกว่าเรากำลังมีมีจริตหรือมีจารีตที่มันขัดแย้งกับความเจริญหรือเปล่า นะ มันเราเราจารีตประเพณีเรานี่ความมักง่ายก็ดีความเป็นคนประมาทก็ดีเนี่ย
ค่ะ
มันรู้สึกว่าจะขัดแย้งกับการพัฒนาประเทศและอีกไม่นานนะท่านเชื่อไหม นี่บาพอดีบ้านผมผมไปซื้อบ้านอยู่ที่แม่สอดตาก โอ้ผมได้มีโอกาสไปอินเตอร์ก่อนใครเลย
ค่ะ
พม่าเพียบเลย
<chuckles>
นะแล้วล่าสุดบ้านเราเป็นไงในในในห้างเวลาไปสั่งกับข้าว ต้องสั่งให้ชัดๆนะ สั่งราดหน้าอาจจะได้ผัดไทยมานะเพราะว่าเวลาเราสื่อสารต้องเคลียร์ให้ชัดๆนะเผลอๆให้ดีต้องจับแขนเขย่านิดหนึ่งว่าน้องพี่ขอราดหน้านะ เพราะว่าเวลาแกสื่อกับเรามาแกอาจจะภาษาไม่ชัดนะ ความเป็นอินเตอร์ตรงนี้จะน่าห่วง อีกสักระยะหนึ่งนะเราจะเห็นคนต่างชาติขับมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยไอ้นี่หนักแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วแค่ฝรั่งที่ภูเก็ตก็มาตายกันปีหนึ่งสิบกว่าราย นะเกิดจากที่เข้ามาใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยแล้วไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยเนี่ยผมว่ายังถือว่ายังถึงถึงเวลาแล้วนะที่ต้องสังคายนา และถึงเวลานานแล้วด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐต้องสนับสนุนเขาในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือแต่ถ้าอยากจะให้ดีเนี่ยเอกชน
ค่ะ
นะที่คิดว่ามีกำลังทรัพย์พอเนี่ยน่าจะช่วยหนุน ก็แต่ถ้าไม่มีสื่อช่วยนี่เราก็ลำบากนะเพราะเอกชนเนี่ยปีปีหนึ่งก็มัวแต่ไปปลูกป่านะ
อืม
โดยเฉพาะ บางบริษัทใช่ไหมปลูกป่าแล้วก็น้ำก็น้ำก็ซัดตุ่มนะป่าชายเลน นะบางบริษัทก็ไปแจกผ้าห่มนี่บางคนก็ตอนนี้เห็นขนของไปช่วยคนน้ำท่วมอยู่ แต่ถ้าหากว่ามาช่วย การพัฒนาประเทศในการสร้างถนนดูแลเรื่องความปลอดภัยติดไฟเขียวไฟแดงนะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือให้เจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานซื้อกรวยซื้อทุกอย่างแล้วก็มาสอนแบบฝึกอบรมการขับขี่อย่างปลอดภัยไปช่วยครูนะในโรงเรียน นะ
ค่ะ
สอนเด็กเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
อืม อย่างที่คุณนพดลบอกไปนะคะว่าอย่างสถิติเนี่ยมันน่ากลัวแล้วก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันเดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายกันที่คุณภราดลนะคะเพราะว่าโอ้โหเวลาเดี๋ยวค่อนข้างจำกัดเหลือเกินนะคะคุณภราดลคะเรียนถามคุณภราดลค่ะว่าแนวทางที่เราตั้งเอาไว้ตอนนี้เนี่ยนะคะ พอจะมีทางเป็นไปได้ไหมคะว่าทางเลือกหนึ่งที่จะต้องทำการขับเคลื่อนเข้าไปเนี่ยให้เราเข้าไปสู่เรียกได้ว่าเป็นทางรอดเลยก็ว่าได้ให้ประเทศของเราเนี่ย มีสถิติเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยลดลงแล้วก็ไม่รั้งอันดับที่เป็นอันดับสามแบบนี้พอจะมีทางไหมคะคุณภราดลคะ
ก็ ต้องเกิดการบูรณาการจากทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
กับภาคภาครัฐภาคเอกชนประชาชนจะต้องมาบูรณาการร่วมกัน ก็ขอเรียนเพิ่มนี้นะครับว่า ศูนย์ถนนเนี่ยเราขับเคลื่อนโดยมีแผนนะครับ ในในตอนนี้เราเสนอแผนแม่บทความไปทางถนน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งจะเข้าที่ประชุมนปทในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ซึ่งในแผนเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงกว่า สอง แผนที่ผ่านมา โดยโดยโดยเราจะเน้นเรื่องของการบูรณาการจากทุกภาคส่วนนะครับ กำหนดให้หน่วยงานทุกภาคส่วนนะฮะแม้ระดับจังหวัดอำเภอท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนร่วมกันนะครับ เกิดการบูรณาการไม่ว่าจะภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะเข้ามาร่วมคิดร่วมวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าประชาชนทุกคนนะครับ หน่วยงานภาคเอกชนทุกหน่วยงานนะครับตระหนักในเรื่องของ ปัญหาของอุบัติเหตุทางถนนและเข้ามาร่วมกันจัดทำแผนนะเพื่อกำหนดเป้าหมายแล้วนะครับ การขับเคลื่อนงานก็จะมีผลในการประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งประการที่สองเนี่ยเราจะจะเน้นเรื่องการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับประชาชนในชุมชนนะครับ เรื่องในเรื่องของการการให้ความรู้กับประชาชนนะครับ ว่าในการป้องกันรถอุบัติเหตุทางถนนจะทำอย่างไร มีจิตสำนึก ความปลอดภัย มีวัฒนธรรมความปลอดภัยนะครับ ประชาชนจะข้ามถนนนะครับ ถ้าเกิดมีความรู้แล้วมีจิตสำนึกความปลอดภัยแล้วจะข้ามถนนก็ต้องข้ามตรงทางม้าลายถูกต้องไหมครับ อ่าก็ข้ามบนสะพานลอยนะครับ จะจับรถมอเตอร์ไซค์จะขับรถออกไปนอกบ้านนะครับ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ เมาก็ไม่ขับนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องตรวจเช็คสภาพก่อนให้เรียบร้อยก่อนระบบเบรกระบบห้ามล้อต่างๆลมยางต่างๆนะครับให้มันสมบูรณ์นะครับเรื่องของใบขับขี่ก็ต้องมีความพร้อมเตรียมใบขับขี่ไว้ เข็มขัดนิรภัยนะครับความเร็วก็ต้องอยู่ภายในกำหนดถ้าอยู่ในเขตชุมชนก็ต้องขับไม่เกินแปดสิบอ่าอ่าไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้านอกเขตเทศบาลก็ไม่เกินเก้าสิบนะครับนะฮะเราพยายามจะสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยกับประชาชนนะครับ นอกจากนี้แล้วประชาชนเมื่อมีความจิตสำนึกความปลอดภัยแล้วก็จะแนะนำนะครับแนะนำสมาชิกในครอบครัวนะครับให้ปฏิบัติตามพรบจราจรทางบกนะครับแนะนำให้คนในชุมชนนะครับปฏิบัติตามพรบจราจรทางบกเช่นกันนะครับสถิติอุบัติเหตุทางถนนก็จะลดน้อยลงนะครับก็ขอเรียนว่าทางศูนย์ถนนก็พยายามจะขับเคลื่อนทุกรูปแบบนะครับทั้งเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบนะครับมีโครงการต่างๆมากมายไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการรณรงค์สวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็พยายามจะขยายออกไปอีกสามปีก็คือ สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเพื่อให้เกิดผลสำเร็จผลนะครับในเรื่องของโครงการทีมสืบสวนเชิงลึกในระดับจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปรับอากาศที่ กรุงเทพและยอกรุงเทพกับร้อยเอ็ดนะครับที่ชนกับรถเทรลเลอร์ที่จังหวัดสระบุรีนะครับทีมสืบสวนเชิงลึกของที่ที่ศูนย์ถนนที่ไปจัดตั้งในระดับจังหวัดนะครับก็ไปวิเคราะห์สาเหตุประชุมกันนะฮะแล้วก็สรุปผลออกมานะครับซึ่งจะเอามาขับเคลื่อนเป็นนโยบายต่อไปนะครับเรื่องของการ โครงการ Work Related Road Safety นะครับร่วมกับบริษัทกลางนะครับบริษัท Honda นะครับ Yamaha ต่างๆเนี่ยอบรมพนักงานของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆให้มีความรู้นะครับและในการเดินทางจากบ้านไปที่ทำงานให้ปลอดภัยจากที่ทำงานกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยได้อย่างไรนะครับโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทุกรูปแบบนะครับเราก็พยายามจะทำแล้วก็ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะทำเวิร์กช็อปแล้วก็นำความรู้ของศูนย์ถนนนะฮะป้องกันอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมาจัดไว้ในหลักสูตร ของของนักเรียนนักศึกษาในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและอุดมศึกษานะพยายามจะขับเคลื่อนทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับก็อันนี้จะจะทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรก็คงต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับจากทุกภาคส่วนตั้งแต่ภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคภาคประชาชนนะครับในการขับเคลื่อนทั้งระดับนโยบายปรับแปลงสู่โครงการกิจกรรมเพื่อทำให้ คนไทยนะครับทั้ง หกสิบสี่ ล้านคนเนี่ย มีความสูญเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้น้อยที่สุดหรือไม่ต้องมีการสูญเสียเลยก็จะเป็นการดีนะครับก็จะเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยให้เพิ่มสูงขึ้นและอยู่ในระดับมาตรฐานสากลต่อไปครับ
ค่ะ ก็อย่างที่คุณนพ ภราดลบอกไปนะคะว่าเรื่องราวของหน่วยงานต่างๆ รวมไปถึงภาคส่วนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการลดอุบัติเหตุไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนใดใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าถ้ามองถึงในแง่ของผู้ปฏิบัติเองเนี่ยโจทย์มันมีง่ายๆเพียงแค่อย่างเดียวตอนนี้นะคะ เท่าที่ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งก็มีเพียงแค่ว่าเราจะทำยังไงให้ผู้ที่ปฏิบัติ ไม่ประมาท แล้วก็ นำเอาหลักการที่ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขามีการรณรงค์ได้นำเอามาตรการเนี่ยมาบังคับนำเอาไปใช้จริงๆ มันมีเพียงแค่นี้เองนะคะเท่าที่เป็นโจทย์มาโหเวลาค่อนข้างจำกัดมากๆเลยต่อไปนะคะเราจะไป ขออนุญาตจบการเวทีเสวนาเรื่องของวิกฤตอุบัติเหตุทางถนนไทยตายเป็นอันดับสามของโลกทางเลือกทางรอดกลไกของรัฐ